สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชาวไทยคะ วันนี้ดิฉันแอนจักรพงศ์ค่ะ มีเรื่องสำคัญต้องรีบมาชี้แจง และสร้างความโปร่งใสนะคะ นั่นก็คือประเด็นการชำระ บอนด์ชุดที่ 2/2563 ในชื่อชุดที่ว่า JKN 239A ที่จะครบกำหนดชำระในวันที่ 1 กันยายน 2566 ของทางบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนค่ะ พูดง่ายๆ หัวข้อวันนี้สั้นๆเลย คือการปรับวันรับชำระบอนด์นั่นเอง แค่ปรับวันนะคะ และนี่คือครั้งแรกในรอบ 25 ปีของตัวแอนเองที่ต้องมาปรับวันในการชำระ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินใดก็แล้วแต่ ทั้งบอนด์ทั้งแบงก์ในชีวิตดิฉันไม่เคยทำเลยค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่จะต้องมาพูด ถึงสาเหตุหลักการที่มาเลขผลตลอดจนบทสรุปนะคะ โดยเริ่มต้นกันตั้งแต่หัวข้อที่ 1 เลยนะคะ นั่นก็คือทางบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ขอเลื่อนกำหนดการชำระหนี้ ไปจากกรอบระยะเวลาเดิม หรือ Payment Rescheduling โดยทั้งนี้ทางบริษัทปัจจุบันนี้มีเงินสดพร้อมที่จะชำระได้เลยทันที ในวันที่ 1 กันยายน เป็นจำนวนเงินทั้งหมด 156.6 ล้านบาท จ่ายเลยทันทีค่ะ ให้กับผู้ถือหุ้นกู้ทุกท่าน ส่วนจำนวนเงินที่เหลือ ทุกท่านจะได้รับดอกเบี้ย ไปจนกว่าวันที่จะได้รับเงิน นั่นก็คือเงินต้น วันไหนที่จะรับเงินต้น ตลอดระยะเวลาจากช่วงนี้ ไปถึงวันนั้น ยังจะได้รับดอกเบี้ยตลอดเวลานะคะ โดยผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ นั่นก็คือ Asia Plus Security จะเป็นผู้ติดต่อทางท่านผู้ถือหุ้นกู้ทุกท่าน เพื่อเชิญประชุมชี้แจงรายละเอียด พร้อม ฟังให้ดีเลยนะคะกำหนดวันที่จะชำระเงินอย่างแน่นอน ซึ่งตรงจุดนี้เป็นความรับผิดชอบของเราที่จะทำให้ดีและเร็วที่สุดค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ วันนี้พูดถึงสาเหตุกันสักนิดหนึ่งค่ะ เพราะหลาย ๆ ท่าน อาจจะตั้งคำถามว่าเกิดจากอะไร สภาวะของเศรษฐกิจโลกที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า inflation ตั้งแต่ตอนต้นปีมา ส่งผลระดับโลกมาถึงประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน การใช้จ่ายเงินทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้คล่องตัวเหมือนเดิม ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิม ตัดสินใจยาก โดยเฉพาะในเรื่องของการขาดความมั่นใจ ของนักลงทุนในตลาดหุ้นกู้ อันเกิดมาจากบริษัทยักษ์ใหญ่รายหนึ่ง ที่สร้างเอาไว้เมื่อกลางปีที่ผ่านมา ต้นปีเราเจอ inflation หรือว่าภาวะเงินเฟ้อระดับโลกมาถึงไทย แล้วก็พอเวลากลางปี ก็เจอสภาวะของบริษัทยักษ์ใหญ่ ซึ่งคงจะทราบกันอยู่ รวมถึงรัฐบาลค่ะ ที่มีการ form up ตัวเองล่าช้าเหลือเกิน 3-4 เดือนผ่านไป ส่งผลทำให้การขาดเสถียรภาพทางการเมือง จนทำให้นักลงทุนต่างชาติ ที่พิสูจน์ได้เลยนะคะ เห็นได้เลยว่าตลาดเงินแห้ง เนื่องจากว่านักลงทุนต่างชาติ ถอนเงินจากประเทศไทยอย่างมากมายมหาศาลค่ะ แอนจึงได้บอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็น external factor หรือว่าเป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ ข้อที่ 3 หัวข้อที่ 3 นั่นเองก็คือ internal factor แต่มีเหตุการณ์การเจรจาที่ทำให้การระดมทุนนั้นไม่เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ เหตุการณ์ดังกล่าวจึงทำให้การชำระหุ้นกู้ครั้งนี้มีผลกระทบ เพราะเหตุการณ์นั้น หรือจริงๆเพิ่งเกิดมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง พูดคุยกันมาหลายเดือน แล้วก็กลับกลายเป็นว่ามาเปลี่ยนเงื่อนไขหรือว่ามาปรับเงื่อนไข ที่ทำให้สัญญานั้นเข้มกว่าเงื่อนไขปกติของสัญญากู้ยืม เรียกได้ว่าเราก็ไปหาแหล่งเงิน funding เพื่อที่จะมาให้กับบอนด์ชุดนี้ ได้มีการชำระไป เป็นหน้าที่ของเราให้จบไปทำไมถึงเข้มกว่าปกติคะ ที่ดิฉันใช้คำนี้ เพราะว่ามีเงื่อนไขบางอย่างที่เขียนเอาไว้เลยว่า ถ้าเกิดการผิดพลาด อะไรเล็กๆ น้อยๆ บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมาเขียนกัน last minute ทั้งๆที่คุยกันมานาน และให้ความไว้วางใจกันมานาน ผู้ที่ให้กู้ คือเขาจะสามารถยึดทรัพย์สินหลักของบริษัทได้ทันที เป็นสัญญาที่ไม่แฟร์ทั้งๆที่เรา trust และเชื่อไว้ใจกัน จึงส่งผลต่อรายได้หลัก ถ้าเราจะสูญเสียทรัพย์สินเหล่านั้นไป ทางตัวแอนและบริษัทต้องปกป้องผลประโยชน์ค่ะ โดยการไม่สามารถนำทรัพย์สินเหล่านั้นไปแลกกับเงินไม่กี่ร้อยล้าน แล้วนำมาชำระเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาระยะสั้น ฉะนั้นในเมื่อแอนยอมไม่ได้ การดำเนินหน้าต่อจากนี้คือแผนงานและการเดินด้วยความแข็งแกร่งด้วยลำแข้งของพวกเรากันเอง ต้องเดินหน้า generate income อย่างยั่งยืน เพื่อที่จะนำมาให้กับผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นกู้ ตลอดจนสถาบัน ให้ได้ชื่นชมและชื่นใจกันทุกฝ่าย นี่คือ internal factor หัวข้อที่ 4 คือความจริงใจที่เราพิสูจน์ให้กับทุกท่านทราบ เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน เรานั้นได้มีการออก Loyalty Bond มีหนังสือผ่าน ตัวแทน แล้วก็ไปสู่ยังบ้านของทุกท่าน ที่ได้ถือ นะคะ หุ้นกู้ ฉบับ JKN 239A เนี่ยแหละค่ะ Loyalty Bond นี่หมายถึงอะไรคะคุณผู้ชม หมายถึงว่าถ้าท่านถือบอนด์ก้อนนี้ และได้รับชำระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็เขียนลงไปในเอกสารอย่างชัดเจนว่า เราเตรียมการชำระนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้ เพราะเราวางแผนไว้หมดเรียบร้อยว่า ครบแน่นอน แต่พอเกิด surprising incident เมื่อสักครู่นี้ที่พูดไป ดิฉันยอมไม่ได้ที่จะเสียทรัพย์สิน อันมหาศาลตรงจุดนั้น ฉะนั้นตรงนี้ คือสิ่งที่เรายืนยันว่า ถ้าเราไม่คิดว่าเราชำระได้ เราคงไม่ปล่อยออกไปในเรื่องของตัวเอกสารดังกล่าวว่า ถ้ามีความพึงพอใจ นะคะในการที่อยากจะได้ return เหมือนเดิม ก็สามารถที่จะติดต่อได้ แล้วก็ติดต่อเข้ามากัน เรียกได้ว่า จำนวนเงินเกือบ 100 ล้านบาทแล้วด้วยซ้ำไป ทั้งที่เพิ่งปล่อยไป ไม่นานนี้เอง นี่คือความจริงใจอย่างหนึ่ง ที่อยากจะเรียนคุณผู้ชมว่า สิ่งนี้ คือการเตรียมการที่เรารู้ว่าเราจะชำระจนหมด เราถึงได้กล้าปล่อย แล้วก็อยู่ในเว็บไซต์อย่างชัดเจน ผ่านทางตัวแทน นะคะ ที่เป็นมืออาชีพ ผ่าน ทางตัวของผู้ถือหุ้นทุกท่านไปถึงบ้านเลยค่ะ นั่นก็คือว่าตรงจุดนี้ตรวจสอบได้ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกันว่า เราก็ได้มีการประกาศไปแล้ว แต่มาในวันนี้ ได้ไม่ได้มีการ ชำระในเรื่องของตัว JKN 239A อย่างครบถ้วน ดิฉันจึงกราบขอประทานโทษว่า Loyalty Bond ก้อนนี้หรือว่าชุดนี้คงต้องยกเลิก cancel ไป ด้วยความรับผิดชอบว่าเรานั้นยังไม่จบก้อนเดิม ก้อนใหม่คงไม่สามารถรับใช้คุณผู้ชมได้ หรือว่าท่านผู้ลงทุนได้นั่นเอง ท้ายที่สุดนี้ ประเด็นนี้ หุ้นกู้ก้อนนี้ JKN 239A มิได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับหุ้นกู้ก้อนอื่น ๆ แต่อย่างใด จึงขอให้ทุกท่านสบายใจได้ค่ะ ตัวแอนเอง เปิดใจคุยว่า ไม่ได้มี ความรู้สึก กังวลว่าตัวเอง จะถูกมองอย่างไร กับมีความรู้สึกว่า เราเป็นกังวลและเป็นห่วง ท่านผู้ถือหุ้นกู้ทุกท่านและครอบครัว ที่ได้รับผลกระทบ จากการที่เรานั้นบริหาร liquidity mismatch อยู่ปัจจุบัน ซึ่งกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ และขอขมาทุกท่านว่าจะทำให้ดีกว่านี้ และจะทำให้ดีที่สุด ขออภัยและขอโอกาส กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ยังรักกันเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ